เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้ครับแน่นอนครับต่อจากโกฮังนะครับผมก็คือ Star Pass ตัวถัดไปนะครับผมที่อยู่ในข้างๆกันเลยนะครับแต่ว่าเราต้องปลดตัวของ Star Pass ระดับ Ultra นั่นเองนั่นก็คือ Bojack ครับผมแกล็กซี่กัปตันครับกดไปเลยฟรึบ นี่ครับผมเป็นร่าง6ดาวครับสำหรับ Bojack ครับนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ6ดาวก็ตัวละครนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าเราเวล1ปุ๊บเราปลด Star Pass เราก็เคลมได้เลยนะครับเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จะเก่งหรือไม่ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub กันด้วยนะครับคนละหนึ่งทีครับทุกคนขอบคุณมากครับผมแต่ก่อนอื่นเลยผมว่าผมปรับไอ้เนี่ยไม่ใช่กราฟิกโอเคผมว่าภาพนี้น่าจะสวยสุดแล้วของมันแล้วแหละมาดูครับว่าเป็นยังไงครับตัวละครนี้นะฮะนี่เลยผมขออนุญาตล็อกแล้วก็ทำเวล175ก่อนเลยนะครับผม เราไม่กด auto นะครับเดี๋ยวมีแบบเอ้ยพี่กด auto สิบางครั้งนะครับเกมแม่ง error ครับมันใส่ tag ของ EXP มาด้วยแม่งจับกินไปเลยนะตัวแบบหายไปเลยนะครับก็เลยเข็ดครับรอบนี้ขออนุญาตเป็นกดมือก็แล้วกันนี่ครับ22ตัวครับใช้ EXP ตัวนี้ไปปุ๊บถ้าเรา EVO นะครับแน่นอนว่ามันจะเหมือนโกโกฮังเลยมันจะมีตัว EVO Token นะครับชื่อว่า Galaxy Earring นะครับผมก็คือต้มหูของมันนั่นเองถ้าเรามีเนี่ยเราก็สามารถ EVO ได้เลยแต่ว่าไอตัวโทเค็นอันเนี้ยทำมาเผื่อเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้แน่นอนถ้ามัน EVO เนี่ยก็คือใช้แค่อันนี้อันเดียวแต่ว่ากว่าจะถึงก็นานมากๆครับแน่นอนว่ามันจะใกล้เคียงกับโกฮังเลยนะครับทุกคนก็คือ tier ที่90นี่ Earring แต่ว่าทำไมแคปซูลมันเยอะจังเอาเป็นว่าอันนี้คือตัวชิ้นส่วนที่จะ EVO นะครับรูมมาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับ stat ตัวละครนี้นะครับทุกคนครับนี่ครับเป็นตัววางพื้นนะครับธาตุพืชนั่นเองใช้เงิน400ในการวาง1ตัวครับ damage อยู่ที่ 6,600 นะครับ3วิโจมตี1ทีระยะ40 category มีทั้งหมด6ตัวครับ boost damage 15% โอเคขึ้นไหลเลยครับขึ้น leader เลยโอเคไม่มีออร่านะครับนี่คือ Bojack นะครับผมนี่ดู movie เดียวกับตัวละครกัวฮังที่เมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปนะครับตัว เมื่อคลิปที่แล้วนะครับคราวนี้มาดูครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนครับสำหรับตัวละครนี้ครับเรามาเริ่มวางกันเลยครับผม Bojack ครับ400ครับวางพื้นตัว circle จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับ circle เป็นแบบนี้ครับคราวนี้เรา มาเริ่มกันเลย ปึ๊บ เป็นตัว damage pure ๆนะดูจากลักษณะแล้วนะครับโกฮังนี่เป็น rate ด้วยและ infinite ด้วยอันนี้ก็เหมือนกันนะน่าจะเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยเพียงแค่ว่าตัวละครนี้มันวางพื้นแล้วก็ damage น่าจะแรงกว่า ปล่อย ki blast ครับ แต่ตีเร็วนะ3วินะครับขั้นแรกครับ600ครับ damage 17,000ครับแล้วก็2,500ครับ damage อยู่ที่ 44,000ครับจาก3วิเป็น8วิครับระยะ40เป็น70ครับแอนิเมชันใหม่ครับ โอเคตัว circle กว้างนะครับผมแน่นอนว่าถ้ามันกว้างเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครนี้ damage พื้นมันแรงขึ้นนะ มัน DPS มันจะเยอะขึ้น คือมันต้องเยอะกว่าโกฮังแน่นอนครับเพราะว่าโกฮังเนี่ยเป็นตัวละครตีแอร์เนาะอันนี้มันเป็นวางพื้นน่าจะแบบ damage หลายล้านอยู่ต่อมาครับ 5,000 ครับ damage 230,000 แล้วก็12,000 ครับ damage อยู่ที่ 460,000 แล้วก็จาก8วิเป็น4วิครับระยะนะครับทุกคน70เป็น70 70เป็น120ครับขออภัยครับทุกคน ตัวแอนิเมชันใหม่ครับชื่อว่า Galaxy Bubble นะครับโอ้โหเป็นโคนอไม่นะ ก็คือปล่อยแค่นั้นมันต่างอะไรจากแอนิเมชันแรกว่าผมถามจริงๆเหอะ ผมถามจริงต่อมาครับ 23,500 ครับ damage จะเป็น 666,000 โอเคอันนี้คือตัวของ rate มันผมว่ามันก็น่าจะได้แล้วมั้งไม่รู้ rate พืช ตัวพืชลง rate ตัวของสายฟ้ามัน rate พืชอะไรวะ นี่ครับ4วิผมว่าเร็วนะ damage ก็ถือว่าใช้ได้แหละ 660,000 นะครับ6นะฮะ6นะฮะทุกคนโอเคถ้าเป็น infinite ใช้ 1,650,000 ครับ damage จะเป็นนี่เลยครับผม 4,600,000 ครับทุกคนกดไปเลยตุ้มแค่ damage แค่นั้นนะครับ1ตัวใช้อยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะ 1,600,000 1,700,000 1,700,000 ตอน1ตัวนะครับทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น rate เนี่ยนะครับผมว่า rate ก็ค่อนข้างแจ๋วนะก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 44,000 buff 300% ครับสำหรับตัวละครนี้ถ้าเป็น rate อยู่ที่ 2,660,000 ระยะ 144 แต่ถ้าเป็น infinite นะครับอยู่ที่ 18,300,000 ครับทุกคน และนี่ครับก็คือ Bojack นะครับเรามารอติดตามดูนะครับว่าตัว Bojack เนี่ยหลังจากที่มัน EVO ไปแล้วนะครับมันจะเก่งขนาดไหนแต่ว่าก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับอีกประมาณน่าจะหลายวันเลยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ครับเก่งไม่เก่งยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ